สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับน้องๆด้วยนะครับ ก็ตามณวันนี้ที่อยากอัปเดตก็คือในมุมพวกผมเนี่ย เราค่อนข้างเห็นความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงผลการแข่งนะครับการพัฒนาเด็กด้วยนะครับ ขออนุญาตไล่เป็นเรื่องๆก่อนนะครับอย่างการแข่งในประเทศปีนี้เรามี satellite ที่เรา support กี่ทีมบ้าง ประมาณ 17
ใช่ครับเกือบ20
ประมาณเกือบ 20 ทีมตั้งแต่ on road off road รวมกันนะครับ ก็อย่างตัวที่เป็นการแข่งในการชิงแชมป์ประเทศไทยนะปีนี้มันมีทั้ง R2M มีทั้งกลางแพน B Superbike ก็ <coughs> ในรุ่นหลักๆก็อย่างตัว จริงๆก็ไล่ตั้งแต่ตัว 400 เนี่ยเราจะไปเน้นตรงที่ตัว Junior นะครับ Junior ก็คือจะมี เราตั้งปีนี้จากเด็กที่โตมาจาก Blue Cool ที่เราคัดเลือกแล้วก็พัฒนาปีที่แล้วก็จะมี F กับ Full Moon ที่เราคัดเลือกขึ้นมา ก็แข่งในนาม Blue Cool Racing Team นะครับจะไม่ใช่ Thailand Racing Team แต่มันคือทีมสัญลักษณ์ของ Academy นะครับนี่คือ F นะครับวันนี้เป็นตัวแทนมา ก็อย่างการแข่งวันนี้อาจจะโชคร้ายนิดนึงแต่ว่า ในตอนออกตัวมีการปะทะกันก็เลยทำให้รถไม่พร้อมที่จะแข่งต่อแต่ถ้าไปย้อนดูการซ้อมหรือพัฒนาการมาตั้งแต่สนาม 1 สนาม 2 สนาม 3 เนี่ย เห็นว่าเวลาตอนนี้ คือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้รถกติกา 400 เนี่ยรถ Yamaha R3 เนี่ยมันพัฒนามาจาก R25 250 cc มันแบก cc มานานอยู่แล้วเรา แต่เราเคารพกติกานะไม่ได้แปลว่านี้แต่ว่าคือมันก็เป็นรุ่นที่เราตึงมือเครื่องพร้อมพังเสมอเพราะว่า มันต้องไปเล่นเยอะ แต่น้องก็ทำมาจนวันนี้มาถึงเมื่อวานนะเรา qualify มาเป็นสถิติเขาเรียกเป็นหนึ่งในหลายๆครั้งที่เรายังทำไม่ค่อยได้แต่ครั้งนี้เรา pole position ได้นะก็เห็นนาทีเท่าไหร่51 51.9 ก็เป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าแต่โดยรวมในรุ่น 400 Junior ก็เห็นทิศทางในการพัฒนาเด็กซึ่งจะไปเน้นการเป็นแชมป์ในอนาคตนะฮะ ตรงนั้นมากกว่ารุ่นถัดๆไปก็อย่างตัว 600 SS ตอนนี้ก็ยังเป็นคะแนนนำวันนี้ก็เป็นหนึ่งในวันที่ Yamaha ก็มีผลงานที่ดีนะครับคะแนนก็ยืดออกไปอีกนะครับคาดว่าการเป็นแชมป์ก็น่าจะสดใสนะฮะ ST1 ก็จะเป็นทางทีม TNP เหมือนกันนะครับก็คะแนนนำนะครับก็เข้าสนามหน้า ก็ถ้าเก็บคะแนนได้สะสมได้ดีก็คิดว่าน่าจะคว้าแชมป์ ส่วนตัวของสแตมอภิวัตวันนี้โชคร้ายจากการซ้อมเมื่อวานที่มีชนกันนะครับทำให้วันนี้เจ็บไม่สามารถลงแข่งได้ก็ต้องไปลุ้นที่สนามสุดท้ายอีกทีนึงแต่ถ้าถามว่าโดยรวมจริงๆก่อนหน้านี้มาเนี่ย2สนามจนถึงวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างหล่อหรือในเชิง stat เนี่ยมันดีมากนะครับอันนี้คือในประเทศแล้วก็วิบากเองเราก็นำนะ YZ 250 ตอนนี้ก็นำคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ปีนี้ก็คะแนนนำ นะ ถัดไปก็เป็นเอเชียอย่างที่ทุกท่านทราบก็อภิวัตก็ ที่ไปร่วมทีม Yamaha Techni เอเชียทีม ก็คะแนนนำอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็กลับไปหาหมอเพราะว่าเราต้องการ save แขนน้องเขาเนื่องจากเก็บที่แขน เพื่อให้พร้อมไปแข่งที่มาดาริกา ส่วน World ณวันนี้ ปีนี้ความเข้าใจของทีมนักแข่งมี2คนเป็นอนุภาพสามูลกับไอเดียกิตภัทรเขื่อนคำนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย gap เวลาเราแหละดีขึ้นเรื่อยๆณวันนี้ setting รถเราหรืออะไรเอ่ยเนี่ยค่อนข้างอยู่ตัวนะครับปรับเข้ากับตัวนักแข่ง จะไปติดก็ตรง character ซะมากกว่าที่ทำให้รถเราอะแซงขึ้นยากขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเราไล่ว่า goal ของการพัฒนาตัวดาวรุ่งเพื่อจะให้ไปใน step ที่สูงกว่านี้เยอะเนี่ย การไปเอาอันดับกดดันมากพุ่งเป้าตรงนั้นมากมันไม่สามารถทำให้เด็กพัฒนาเพราะฉะนั้นเราจะเล่น step อย่างไอเดียก็คือแต่ละสนามจะมีโฟกัสในการ improve เป็นจุดๆอย่างสี่สนามที่ผ่านมาเรื่องความเข้าใจตัวรถก็สูงขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ใช่ไหมอธิบายตัวรถอธิบายอาการได้ดีแล้วก็ต้องไปปรับในเรื่องของ character ตามสนามต่างๆนะฮะที่ยังเป็นปัญหาใหญ่ของนักแข่งจากเอเชียคือสนามที่นู้นมันเป็นสนามที่เราไม่คุ้นเป็นโค้งที่เราแทบไม่เคยได้เจอเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องปรับเยอะขณะที่นักแข่งก็เหมือนเขามาเจอเราที่นี้ แต่ละโค้งเราก็หลับตาเข้าที่นู้นเขาก็แม่น เราก็ต้องใช้เวลานิดนึง ก็ถึงจะมีความยากตรงไหนแต่ว่าไอเดียเองก็ณวันนี้ก็ช่วยเหลือกับพี่ตีสามูลเขาก็แนะนำเยอะทุกวันนี้เวลาของไอเดียกับพี่ตีก็เริ่มเข้ามาใกล้ๆกัน นะบางครั้งจากที่เห็นครับอาจจะฟังแล้วดูเหมือนยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มแต่ว่าโดยรวมความเข้าใจของเราแล้วก็ผลงานในประเทศในเอเชียในระดับโลกเนี่ย มันสอดคล้องกันในเชิงที่คุณภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั้นตรงนี้เป็นมิติของทางฝั่งยามาฮ่าปีนี้ครึ่งปีที่ผ่านมาถ้าหากมองเราคิดว่าเราเป็นค่ายที่สร้างความสำเร็จ ในระดับยังไม่จบซีซั่นนะ ได้ชัดเจนมากนะครับตอนนี้นะครับก็เลยอยากมาได้อัปเดตนะตอนนี้ก่อนครับผม ในรุ่นใหญ่เองเนี่ยตัวนักแข่ง ก็ถามว่าชั่วโมงนี้เนี่ยด้วยร่างกายด้วยอะไรของอนุภาพเขาก็ฟิตนะครับ โรยลานี้อาจจะ นักแข่งรุ่นใหม่มันก็โรยลาไม่ได้ไวมากแล้วแหละมันก็ยังไปได้ แต่ในระดับโลกก็ต้องบอกว่าการปรับตัว ไปบนความพร้อมแบบใหม่ก็อาจจะดีกว่าตียังไงเราก็วางไว้เป็นตัวล่าแชมป์ให้เรา ไม่ว่าจะเป็นในระดับโลกหรือกลับมาในเอเชียก็แล้วแต่นะครับคล้ายๆอภิวัฒน์นะฮะ ส่วนตัวไอเดียเองก็เหมือนที่เคยแถลงมาตั้งแต่ต้นๆก็เป็นหนึ่งในนักแข่งที่เรามองไว้ที่จะไปในระดับ MotoGP ในอนาคต งั้น roadmap ตอนนี้ที่ไปอย่างที่ไป World Super คือเมื่อก่อนถ้าบอกไป World Super แล้วไปแค่เอาประสบการณ์ก็คงแบบอะไรวะไม่เคยมีใครไปแข่งเลยเอาไปแค่นั้นแต่ว่า พอเราไปเห็นเราก็ต้องยอมก่อนว่า เราไปในแบบไหนเพราะว่าเป้าเราไม่ใช่ไปวันนี้เพื่อวันนี้เราไปวันนี้เพื่ออีก3 ปีข้างหน้านะ งั้นการไปอยู่ตรงนี้ได้เวทีได้สนาม ได้การแข่งที่เข้มข้น ออกตัวนี้ก็ไปโอ้โห
ใส่กันแล้วครับตั้งแต่ออกตัวครับ
200 คนละเรื่องเอเชียนะในความหมายเราคือเอเชียเห็นออกไปก็ด้วยจำนวนรถด้วยมือ top ที่ไม่เยอะการฟัดกันในช่วงต้นเนี่ยมันไขว้กันน้อยแต่ที่นู้นนี่คือถ้าเทียบที่ World เองอย่างที่เห็นครับ ไอเดียก็ไม่ได้แพ้อันนี้ ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาแซงเรายากเอาง่ายๆเอเชียแปซิฟิกเหมือนที่เรียนมาปีที่แล้วเราเป็น Thailand Cup โดยเจตนาจริงๆคือผมชงกับทางญี่ปุ่นมา2 ปีแล้ว ปีที่แล้วเนี่ย เราก็เลยเลือกเขาก็อยากให้เราทำตั้งแต่ปีที่แล้วแต่มองว่ามันเป็นปีแรกขอทำ Thailand Cup ให้เห็นก่อนเราเองก็ต้องการเอาชัวร์เพราะว่าไปทำระดับ เอเชียเนี่ยถ้า ไปมึนๆขั้นตอนหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเสียฟอร์มเปล่าๆเนี่ยซึ่งปีที่แล้วทำมาถามว่า เน้นที่ระบบเน้นที่การวาง pattern นะครับทั้งของทีมพัฒนาช่างเราเองขั้นตอนที่แม่น แล้วก็การพัฒนาตัวรถ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเลยก็คือการพัฒนานักแข่งนะ ถามว่าปีที่แล้วดีมาก แล้วก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็คุยกับทางญี่ปุ่นว่า ปีนี้พร้อมที่จะทำแล้วก็เป็นทาง YMC เขาขอให้มีสนามต่างประเทศ ซึ่งคิดว่าเหมาะสมปีหน้าเองก็จะเพิ่มสนามด้วยนะครับแล้วก็อาจจะลดสนามเมืองไทยลงนิดหน่อย ก็ วิธีการทำงานเองถามว่าต่างไหมด้วยรูปแบบ ที่ปีที่แล้วถ้าใครเคยมาก็เห็นว่าเรามีเชิญ wild card มาจริงๆหนึ่งในการเชิญ wild card ไม่ว่าจะเป็นสีสันด้วยแต่เป็นการแอบทดลองวิธีการที่เราต้อง handle เรื่องกับนักแข่งต่างชาติซึ่งก็ทำได้ดีทำให้ปีนี้ตั้งแต่จัดมาเองเนี่ย flow ในเรื่องนี้ไม่ติดอะไรเลย นะครับค่อนข้างเหมือนไม่ได้ต่างอะไรกับการที่เราทำ Thailand Cup พอมันวางโครง system ที่ดีเนี่ยและทีมช่างเองแม่นขึ้น มีทางเทคนิคเนี่ยมีทางคุณโน้ตแล้วก็มีทางอาจารย์นิคมซึ่งย้ายมาจากทาง service มาช่วยเนี่ย ก็เหมือนมี expert เข้ามากำกับให้มันคมขึ้น ส่วนพัฒนาการของเด็ก เด็กไทยเราเล่ากันว่าสนามแรกเองก็เห็นความที่เป็นเด็กไทยดีกว่า จะปรับตัวขี้อายเรียนรู้ช้าไม่กล้าแสดงออกอะไรเงี้ยไม่กล้าถาม ก็ feedback โค้ชเองก็ feedback พวกผมก็ feedback ก็ เด็กก็เริ่มกระตือรือร้นขึ้นเริ่มมีวาง tactic การขี่ มันคือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้นะไม่งั้นไปแข่งระดับอื่นมันก็เหนื่อย ก็มี tactic ที่ดีขึ้น แล้วก็มีร่างกายที่ฟิตขึ้น เรา โดยทางต้านเองก็มีทางจัดเป็น mini camp นะครับก่อนแข่งสนามหนึ่งเราก็มี pre-season แล้วก็ เติมเทคนิค ให้หมดคือเราก็เลือกเสริมให้หมดก่อนเพราะว่าจริงๆก็ pre-season ก็เป็นกุศโลบายที่เราอยากรู้มือด้วยแหละ ว่าแต่ละคนมือมันเป็นยังไง เพราะว่าตัวต่างชาติเนี่ยเราไม่ได้สกรีนเองเนี่ยก็ไม่เห็นมือเลยก็เช็คด้วย อ่อนเกินเราก็เติมให้